ทุกท่านเคยสงสัยไหมครับว่า ประธานาธิบดีมีจุดกำเนิดมาจากอะไร สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AI Wanna Know คลิปนี้จะทำให้ท่านได้ไขข้อข้องใจในสิ่งที่เราอยากรู้เหมือนๆกัน จุดกำเนิดและวิวัฒนาการของตำแหน่งประธานาธิบดี มีพัฒนาการที่สำคัญจากการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและสังคมในแต่ละยุคแต่ละสมัย ในสมัยโบราณของกรีกและโรมัน ความคิดเกี่ยวกับผู้นำสูงสุดเริ่มพัฒนา โดยมีการเลือกผู้นำที่มีอำนาจสูงสุดในการตัดสินใจเกี่ยวกับการปกครอง เช่น ในสาธารณรัฐโรมันที่มีตำแหน่งคงซูล ซึ่งคล้ายคลึงกับประธานาธิบดี โดยมีบทบาทในการตัดสินใจเรื่องสำคัญทางการทหารและการเมือง แม้ว่าจะมีระบบการควบคุมอำนาจร่วมกับสถาบันอื่น แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการมอบอำนาจในการบริหารประเทศให้กับผู้นำที่ได้รับการเลือกตั้ง ในช่วงศตวรรษที่ 17 และ 18 แนวคิดการแยกอำนาจได้รับความนิยมจากการพัฒนาของปรัชญาการเมือง โดยเฉพาะจากจอห์น ล็อกและชาร์ลส์ ลุยส์ มงเตสเย ที่เรียกร้องให้มีการแบ่งแยกอำนาจระหว่างบริหาร นิติบัญญัติ และตุลาการ เพื่อป้องกันการใช้อำนาจในทางที่ผิด ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับการสร้างระบบรัฐบาลที่มีประธานาธิบดีในภายหลัง การก่อตั้งสหรัฐอเมริกาในปี 1776 และการประกาศอิสรภาพจากอังกฤษ สร้างจุดเปลี่ยนสำคัญในการกำหนดรูปแบบการปกครองใหม่ โดยไม่ได้มีสถาบันกษัตริย์ หรือการปกครองโดยชนชั้นปกครองแบบเดิม ตำแหน่งประธานาธิบดีได้รับการสร้างขึ้นตามรัฐธรรมนูญของสหรัฐอเมริกาในปี 1787 ซึ่งกำหนดให้มีประธานาธิบดีเป็นผู้นำสูงสุดของฝ่ายบริหาร ในช่วงศตวรรษที่ 19 อำนาจของประธานาธิบดีในสหรัฐอเมริกาเริ่มขยายตัว โดยเฉพาะในยุคของแอนดรูว์ แจ็กสัน ที่เน้นการปกครองให้ความสำคัญกับประชาชน และการสนับสนุนประชาธิปไตยมากขึ้น ระบบเลือกตั้งประธานาธิบดีแบบสากลเริ่มก่อตั้งขึ้นในหลายรัฐ ในช่วงสงครามกลางเมืองสหรัฐหรือ Civil War ประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นใช้อำนาจที่ไม่เคยมีมาก่อนในการประกาศสงคราม การยึดอำนาจจากฝ่ายกบฏ และการออกคำสั่งสำคัญ เช่น การประกาศอิสรภาพ เพื่อยุติการเป็นทาส ซึ่งขยายบทบาทของประธานาธิบดี ให้กลายเป็นผู้นำที่สามารถตัดสินใจในสถานการณ์ที่สำคัญและไม่คาดคิด ในศตวรรษที่ 20 ตำแหน่งประธานาธิบดีเริ่มมีบทบาทที่สำคัญในระดับโลก โดยเฉพาะในช่วงที่มีสงครามโลกครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 ซึ่งประธานาธิบดีแฟรงคลิน ดี รูสเวลต์ได้ใช้อำนาจในการจัดการกับวิกฤตเศรษฐกิจใหญ่ หรือ Great Depression และความขัดแย้งทางทหาร การขยายอำนาจของประธานาธิบดีมีการพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่องในยุคสงครามเย็น โดยเฉพาะการตัดสินใจเกี่ยวกับการทูตและการทหาร ในศตวรรษที่ 21 อำนาจของประธานาธิบดีในหลายประเทศ มีการจำกัดโดยรัฐธรรมนูญ และกฎหมายที่เน้นการป้องกัน การใช้อำนาจโดยไม่จำเป็น รวมถึงการมีสื่อสาธารณะที่คอยตรวจสอบประธานาธิบดี การปรับตัวตามยุคสมัยทำให้ประธานาธิบดีมีบทบาทสำคัญในการรับมือกับประเด็นทางการเมือง เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อมที่ซับซ้อนขึ้น เช่นการแก้ไขวิกฤตเศรษฐกิจในการต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และการจัดการกับวิกฤตโลกระหว่างประเทศ ในปัจจุบัน ตำแหน่งประธานาธิบดีได้มีบทบาทในการบริหารจัดการหลาย ๆ ด้านของประเทศ ตั้งแต่การบริหารเศรษฐกิจ การพัฒนาสังคม การแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม ไปจนถึงการมีอิทธิพลทางการทูตในระดับโลก การพัฒนาเทคโนโลยีและการสื่อสาร ทำให้ประธานาธิบดีต้องปรับตัวในการสื่อสารและการตัดสินใจในโลกที่เชื่อมโยงกันอย่างรวดเร็ว ตำแหน่งประธานาธิบดีเกิดขึ้นจากการพัฒนาของแนวคิดทางการเมืองในยุคโบราณ และต่อเนื่องมาจนถึงสมัยใหม่ โดยเริ่มต้นจากการแบ่งแยกอำนาจในสมัยกรีกและโรมัน ก่อนจะมีการตั้งตำแหน่งอย่างเป็นทางการในสหรัฐอเมริกาเมื่อปี 1787 หลังจากนั้น ตำแหน่งประธานาธิบดีมีการขยายอำนาจและบทบาทขึ้นเรื่อยๆ ทั้งในระดับประเทศและระดับโลก การเปลี่ยนแปลงในแต่ละยุคทำให้ตำแหน่งนี้มีอิทธิพลมากขึ้นในด้านการปกครองและการตัดสินใจทางการเมือง พร้อมทั้งการตรวจสอบและการจำกัดอำนาจเพื่อรักษาหลักประชาธิปไตย ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมรับฟัง ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยสนับสนุนเราด้วยการกดติดตาม Subscribe กด Like กด Share กระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในอนาคต หรือหากอยากทราบเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ ไว้พบกันคลิปถัดไป สวัสดีครับ